เจ เค โน สวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินราคาประหยัดนะคะ แปลงนี้นะคะตั้งอยู่ในชุมชนค่ะทุกท่านมีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ที่บ้าน พิมพิสารค่ะ ตำบลสีแก้ว อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาดเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท ราคานี้ตามสภาพเลยนะคะ ดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ สร้างได้ประมาณ ห้า ปีค่ะ มีเพื่อนบ้าน เจ้าของขายเองค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลค่ายสมเด็จแถวถนนแจ้งสนิทนะคะ ห่างจากหอโหวด ยี่สิบห้า นาทีค่ะทุกท่านใช้เวลาเดินทางประมาณนั้นนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ หรือนัดชมพื้นที่แปลงจริง ติดต่อตามเบอร์โทร ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ เจ เค โน ใส่ข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้ทั้งหมดเพื่อท่านจะได้สะดวกต่อการนัดชมแปลงจริงค่ะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง เจ เค โน ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ